สวัสดีค่ะ ชาววันอังคารมาดูดวงความรักกับรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะคำพยากรณ์นะคะ อยู่ภายในเดือนกรกฎาคม 2566 นี้ค่ะ เริ่มต้นที่คนโสดก่อนนะคะ ภายในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ดวงความรักของท่านค่ะ ขึ้นหนึ่งไม้เท้าค่ะหนึ่งไม้เท้านะคะ มีคนเข้ามาค่ะ อาจจะมาเพราะว่าติดต่อประสานงานกันทำงานที่เดียวกันก็ได้นะคะ ถือว่าคนโสดมีคนเข้ามาแน่นอน และนะคะสามารถ สานสัมพันธ์ต่อไปได้ เพราะว่าไม้เท้าที่แตกใบแตกหน่อก็คือความรักไม่ได้หยุดแค่ว่ารู้จักกันวันนี้นะคะ แต่ท่านมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ไปต่อได้อีกไกลได้อีกยาวนานสำหรับคนโสดนะคะ ต่อไปค่ะเป็นดวงความรักสำหรับท่านที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นแค่คนคุยแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ ได้6ไม้เท้าค่ะ6ไม้เท้าบอกเลยว่าสถานภาพความรักของท่านจากวันนี้นะคะ ภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เป็นความรักที่ดีนะคะ มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ไปอีกไกล มีคนคอยยินดีจากวันนี้ไปนะคะ อาจจะมีการจูงมือไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่าย แนะนำให้ผู้หลักผู้ใหญ่รู้จักหรือว่าให้เพื่อนนะคะ ให้เพื่อนได้รู้จัก เพราะว่าลักษณะของ6ไม้เท้าคือมีคนพลอยยินดีด้วยคอยยินดีด้วย ถือว่าท่านเปิดตัวแล้วนะคะ อาจจะเป็นแค่คน รู้จักเหมือนกับว่าเป็นแบบยังไม่เปิดเผยยังปิดปิดบังบังอยู่นะคะ คนอื่นอาจจะดูไม่ออกแต่ท่านรู้ว่าท่านทั้งสองเป็นแฟนกันเป็นคนรักกัน สถานภาพเหมือนกับไม่ชัดเจน แต่ต่อไปนี้สถานภาพคือชัดเจนนะคะจาก6ไม้เท้า ต่อไปสำหรับท่านที่มีคู่สถานภาพชัดเจนแล้วนะคะคำว่าชัดเจนแล้วเนี่ยจะต้องคบกันอย่างน้อย 6 เดือนขึ้นไปนะคะ พลังงานที่ได้นะคะไพ่ที่ได้คือ Wheel of Fortune Wheel of Fortune นี้เป็นไพ่ที่ดีมากนะคะ เป็นไพ่ที่บอกว่าท่านทั้งสองคือคู่กัน คือคนรักกัน มาเจอกันนะคะ ด้วยบุญบุพเพสันนิวาสด้วยบุญบารมีนะคะ เป็น สายสัมพันธ์ที่ ยึดผูกพันนะคะทำให้ท่านทั้งสองเหนี่ยวรั้งหรือว่าเหนี่ยวท่านทั้งสองเข้ามาหากันดึงท่านทั้งสองเข้ามาหากัน ได้พบกันได้เจอกันเป็นคนรักกันนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ดีๆนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร ต่อไปนะคะท่านที่มีคู่สถานภาพชัดเจนแล้วความรักจะเป็นอย่างไร ไพ่ที่ได้ขึ้นอัศวินเหรียญนะคะอัศวินเหรียญนี้อาจจะดูเหมือนนิ่งๆแต่คำว่านิ่งตรงนี้คือความมั่นคง ความรักของท่านเป็นปึกแผ่นมั่นคงแล้ว ไม่วอกแวกไม่มองใครแล้วนะคะ ทั้งชีวิตจิตใจมอบให้ครอบครัวนะคะ ถ้าท่านเป็นท่านหญิงก็มอบให้สามี ถ้าท่านเป็นท่านชายก็มอบให้ภรรยานะคะ และท่านทั้งสองก็มอบให้ลูกนะคะ ให้ลูกให้หลานให้บริวารของท่าน มีครอบครัวที่สุขสมบูรณ์ มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ มีความมั่นคงในครอบครัวค่ะ ท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ จากไพ่ที่อาจารย์เปิดมาทั้งคนโสดนะคะ คนที่มีคู่ ชัดเจนไม่ชัดเจนจนถึงคนมีครอบครัว เดือนกรกฎาคมนี้ความรักของท่านเป็นความรักที่ดีสุขสมหวังค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ